เมื่อวัดเส้าหลินถูกทำลายโดยกองทัพราชวงศ์ชิงด้วยการทรยศของหมาฟู่ยี่ ศิษย์ทั้ง5คนที่หลบหนีออกมาได้ต้องเผชิญกับความสูญเสียและอันตรายที่ตามมา พวกเขารวมตัวกันในซากปรักหักพังของวัดเส้าหลิน พวกเขาสาบานว่าจะฝึกฝนตนเองเพื่อแก้แค้นและทวงคืนความยุติธรรมให้จงได้ ศิษย์ทั้ง5ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้อย่างหนักจนถึงขีดสุด พัฒนาทักษะเฉพาะทางที่สอดประสานกันอย่างไร้ที่ติ ระหว่างทางพวกเขาต้องต่อสู้กับกองทัพชิงและผู้ทรยศที่ตามล่าอย่างไม่ลดละ แม้ต้องพบอุปสรรคและการสูญเสียแต่พวกเขาไม่เคยคิดล้มเลิกความมุ่งมั่น ในที่สุดการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับเหล่านักรบของชิงก็เกิดขึ้น ศิษย์ทั้งห้าแสดงความกล้าหาญและใช้ทักษะที่ฝึกมาเอาชนะศัตรูอย่างยิ่งใหญ่แม้จะต้องแลกด้วยเลือดและน้ำตา แต่พวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าความยุติธรรมและความมุ่งมั่นสามารถเอาชนะความโหดร้ายได้ และจิตวิญญาณของเส้าหลินนั้นจะดำรงคงอยู่ตลอดไป